สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเล่นทรายครับ นี่มาเล่นทราย เล่นทราย น้องน้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหน น้องอยู่นู่น น้องอยู่นี่ ทำอะไรอยู่คะ
เล่นน้ำทะเลนะเซ โอ้โห
เล่นน้ำทะเล อย่างโคตรโคตรสนุกสนาน เลย นี่คือประสบการณ์นี่คือ อากาศเย็นมากตอนนี้ห้าโมง ครึ่งนะครับห้าโมงยี่สิบห้า อากาศก็ดีคนก็เยอะ บรรยากาศร่มรื่นมากครับ น้องก็อยู่กับยายนี่ เสื้อสีฟ้า โอ้โห อันนี้คือข้างๆน้ำนะครับ คลื่นใหญ่ซัดมา โอ้ยน้ำเย็นมากครับ น้ำเย็น โอ้ น้ำเย็น โอ้ตอนนี้น้ำขึ้นมา โอ้ตอนนี้คลื่นใหญ่มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ยเต็มเต็มเลย โอ้จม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  อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวตอนเย็นมาจุดพลุนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นมาจุดพลุนะครับ โอ้ย โอ้ย headshot ไปหนึ่ง headshot ไปสอง headshot ไปสามแน่เลย ตอนนี้ครับ โอ้ตอนนี้สุดยอดเลยครับ โอ้ โอ้ ตอนนี้โคตรแรงเลยแล้วก็โอ้ตอนนี้ โอ้ยน้ำแรงมากครับ โอ้น้ำมันไหลลงไปทิศทางอื่นเลยครับ ก็ลองเหยียบสิ โอ้ยจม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  รู้สึกแบบจมจม ดูดิ เฮ้ยขาจม ขาจมขาจมขาจม กดกดกด โอ้ยโอ้ย โอ้น้ำแรงมากครับ โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยชัดไปหนึ่ง ชัดไปสอง แล้วก็ให้ชัดไปสาม นี่ก็เล่นกันสนุกไปโอ้ยนู่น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  โอ้นันนี้นะเปียกคนจีนก็เปียก ตอนนี้โรงแรมของเราอยู่นู้นครับนี่ครับ นี่ ตอนนี้เดินไปนู่น เดินไปทุกคนเอ้า ปิดเลย ไปใส่กู ตอนนี้ <coughs> โอเค
เออจะเตะทรายได้ไหม
ตอนนี้ ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว ตอนนี้มาแชร์ก็รอดไปด้วย นั่งอยู่บนราคา ชมวิวครับ กล้องหาให้ดูเดี๋ยวนี้ครับ
ยัง ยังยังค่ะ
สะดวกได้ทานไหม กล่องละร้อยเองนะคะหนอแต่ทุนแล้วค่ะ มีหมึกไข่มีรวมมีกุ้งเผาของสดนะพี่
ไม่สนใจ
ของวันต่อวันค่ะ ไม่หมดหนูก็ปล่อยราคาทุนแบบนี้ค่ะ
ไม่สนใจกุ้ง
สนใจกุ้งเหรอ
ก็อยากกินเนี่ย
นี่มันกุ้งเหรอ
กุ้งเผาค่ะเผาแล้วเรียบร้อย
เอากุ้งเผาอ่ะอ่ะอ่ะกุ้งเผา
อย่างเดียวนะคะ
กุ้งเผานะ
ครับ
แต่อื่นไม่รับนะคะ
วันนี้ผมจะกินกุ้งกุ้งเผานะครับ
หมึกไข่ก็มีนะพี่ ไข่ทุกตัวเลยนะคะ
แม่จ่ายตังค์
อันนี้ไข่แท้นะคะ ไม่ใช่ไข่ยัดรับประกัน
อ่าอ่าจ้ะแต่ไม่เอาค่ะไม่เอา
ทำไหมหรือจะเป็นรวมก็ได้หอยแมงภู่อย่างเดียวก็มีนะ
เอาเอาแค่ กุ้งเนี่ย
หอยอย่างเดียวก็มีค่ะหอยแมงภู่
อะไรคะ
ไกลๆหน่อยครับ
ยังค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูได้
แป๊บหนึ่งครับ
รอเขาก่อนไม่รู้เขากินอะไรกันแต่ค่อยมามาใหม่
ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยวนมาใหม่แล้วกัน
แป๊บหนึ่ง
แล้วกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูค่อยวนมาใหม่ค่ะ ของสดรับประกันพี่หนูทำมันตะวัน
เดี๋ยวมือเปื้อนเปล่าลูกแม่ไม่ได้เอาทิชชู่เปียกมาด้วยสิ มันเป็นได้
นี่อันนี้ผมก็จะกินกุ้งโชว์ให้ดูครั้งแรกครับ ให้ดูครับ ก็ได้ฝึกกินไปด้วยครับมันอร่อยมันอร่อยกว่าตลาดเวิลด์ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมกินที่นู่นอร่อยมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เช็ดก่อนลูก
นี่นะครับแม่เช็ดของ
ล้างมือยังลูก
ยังไงเนี่ยแม่ นี่นะครับโอ้ยกุ้งหล่นไปหนึ่งนะครับ
หล่นไปไหนแม่เช็ดแล้วเอาหยิบมันขึ้นมา
แต่ดีไม่ได้ลง หล่นบนทรายครับ ตอนนี้กุ้งเผา นะครับ กุ้งเผา สภาพโฟกัสนะ นี่ครับ นี่ครับนี่ กุ้งจะเป็นแบบนี้แปลกๆครับทันสมัยมากเลย
กุ้งอะไรทันสมัยลูก
ก็ทันสมัย อาบ้ากินกุ้งเปล่า สองไงสองร้อยสี่สิบ แม่เร็วๆไหนอ่ะ
อะไรลูก
ตอนนี้ผมซื้อกระเทียมเม็ดมันด้วยครับ โอ้
เออ
ตกตก
จะเดินจะเดินไปเอาที่ตักทรายมาเองหรือจะให้หรือจะดูลูก
แม่ไปตักทรายโอเคผมขอกินสัก
ดูดูลูกเอง
ฮะ
อันนึงแล้วก็ปิด
มาสั่งอาทิตย์ตักทรายแล้วดูลูกดูคำพูด
ปิดคลิปสัก นิดนึงครับ
เจ้าไหน
ดูลูก เอาจะชูเปียกมาด้วยนะให้รถเอา
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังบ่อว้ายดู
เข้าห้องเปล่า
ไม่เข้าครับ ไปลงรถ
แม่เอาอะไร
อ๋อ
เอาจะชูเปียกถ้ามีถุงพลาสติกก็ถุงพลาสติกเอาถุงสีส้มนี่ก็ได้มาใส่ขยะ
สามสองสาม
ไปไป
โอ้
เจอเดี๋ยวก็งัดที่ดิน
หล่นหล่นหล่น
เจอเดี๋ยวแม่แกะให้โอ้
เอาไปทอดทิ้งตรง เจอจะเอาไปลงกับพื้นดินลูก
ไม่ได้นะลูก แม่ไปเอาถุงขยะมาก่อน ไม่เอาจับปักก่อนเดี๋ยวแม่ไปเอาถุงขยะสีส้มนี่นี่นี่
นี่ไง
ไม่เอาอย่าเท
นี่ไง
อืม
ไม่เท
ปล่อย
ไม่ไม่เอาก็ได้
ไม่ชูเปียกอยู่
กุ้งนี่นี่หอมมากเลย เปลี่ยนบรรยากาศกินได้แบบโอ้
โอ้โหขายของได้ที่ไหนแล้ว
ไฟเย็นก็มีพี่ห่อสิบบาทพี่
เท่าไหร่
ห่อสิบบาทไฟเย็นครับ
อ๋อสิบบาทนี่ไงจื้อไฟเย็นจะเอาไม่ใช่หรอ
นี่ประทัดก็มีสามสิบนัดอันนี้มันดังดังเบาๆแป๊ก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 
อืม
อันตรายไหม
นี่ของนี่
ไม่ปักก็ได้พี่แล้วก็จุดมันก็สามสิบนัดดังแป๊ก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 
ไม่เอาเอาไฟเย็นดีกว่าเด็กอันตราย
ไฟเย็นห่อสิบบาทพี่ไปเช็คหมดแล้วพี่นะ
เออ
ไฟเย็นไฟเย็นก็พอกันแหละ
เออไฟไม่มีด้วย
ไปเช็คหมดแล้ว
ไม่มี
อ้าวลุงก็ไม่มี ไม่ได้อ่ะ ลืมไปแล้วก็ไม่มีไฟแช็ก
นั่นนั่นอันตรายเด็กๆแมว
ไม่ใช่ไม่มีไฟด้วยไม่เป็นไรค่ะ มือเปื้อนอ่ะจือเอ้ยล้างมือหรือยัง
ไม่ชาร์จไม่ชาร์จก็เอามา
นุ้ยดูเรือนุดูเรือนุเรือวิ่งเร็ว
จะชูเปียกท้ายรถอ่ะอยู่ตรงเบาะ
ไม่ชาร์จเอามา
อยู่ตรงเบาะเสียไว้ตรงเบาะมีอยู่อัน
มันดัง คือลองเทสอ่ะ โอ้ดังนะไม่ธรรมดา นี่ขนาดก็ อ่ะพร้อมพร้อม ดูเด็กเป็นไงริมหาดยังไม่ยังไม่มีใคร นั่นได้เลย
โอ้ยเอากระเทียม
เปิดเพลงมันครับขอปิดเครื่องก่อนครับกินกุ้งเสร็จแล้วนะครับเรามาถ่ายต่อครับ ไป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  ต้องรีบเดินครับเล่นเจ็ตสกีนะเออ โอ้ย จะเล่นเจ็ตสกีครับ จุ้ยคะทำอะไรอยู่คะ น้ำน้ำเร็ว ล้างมือก่อน โอ้ยโอ้ยโดนกล้องครับ แสบจ้ะ ขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยที่เช็ดกล้องก่อนครับ ขออภัยครับ เมื่อกี้นะเจ็ตสกี อุ้ย ซีดไปเลย สวัสดีครับ โอ้เหนื่อย เหนื่อยมาก
ตักน้ำปิดเลย ไม่สั่งก็ไปเลยตอนนี้เลย
โอเค
มันไม่มีอะไรน่ากินเลย
ใส่น้ำนะครับ อุ้ย
โหแพมเพิร์สเปียกไหมเนี่ย
เตรียมอะไรมามั่ง
น้ำเยอะมากเลยพี่นี่เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม
ได้ค่ะ
โน่นน่า น่าจะถ่ายลงบนระเบียงต่อมั้ง หรือว่าไปตรงระเบียงข้าวครับ
เฮ้ยเฮ้ย มานี่มาหายายนี่
ติดตามตอนต่อไปค่ะ
มาหายายค่ะ
วันนี้ขอ
แล้วก็เอา
ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
หาอะไรคะ หาอะไรคะ
ขอกินนะครับเหงื่อโซก
หาอะไร
เหนื่อยครับ
หาอะไร
ลืมไลค์แชร์ subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราวันนี้
หาอะไร
ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
ฮะ
แล้วก็อย่าลืม
เอาอะไรลูก
อย่าลืม
เอาอะไร
สิบล้าน subscribe อย่าลืมไปกดติดตามช่องเรานะครับ